คุณหมอครับแชมป์มีคำถามครับ
อือฮึ ครับ
หลังการปลูกผมเนี่ยฮะ
อือฮึ
สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
โอเคครับสำหรับคำถามนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะครับที่มีการถามเข้ามากันเยอะใช้ได้เลยนะครับก่อนที่จะไปถึงคำถามตรงนั้นก็ต้องเกริ่นในเรื่องของกระบวนการการปลูกผมให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้จักข้อมูลตรงนี้กันนิดนึงว่าการปลูกผมนั้นนะครับมันจะเป็นกระบวนการที่เราเอาเส้นผมณบริเวณด้านหลังของเรามาส่วนหนึ่งแล้วไปยังบริเวณต่างๆที่เราต้องการให้มีเส้นผมไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือด้านหน้าหรือตรงอื่นก็แล้วแต่นั่นเองนะครับซึ่งพอเราปลูกผมเสร็จไปเส้นผมที่อยู่ที่ปลายทางนั้นต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ติดแน่นกับปลายทางนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเราไปแอบดึงเราเผลอไปสะกิดหลุดเส้นผมตรงนั้นจะไม่ขึ้นใหม่ตรงนั้นแล้วกลับมาเป็นผิวว่างๆเรียบๆเหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยนำไปสู่ในเรื่องของการระมัดระวังในหลายๆ อย่างที่อาจจะทำให้เส้นผมนั้นหลุดจากพื้นที่ที่เราเอาลงไปปลูกใหม่ตรงนั้นได้นั่นเองครับกลับมาที่คำถามเลยนะครับกับกิจกรรมการมีเพศสัมพันธ์นั้นน่ะมันคงไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนนะครับแต่สิ่งที่เราคาดการไว้ว่ามีเพศสัมพันธ์มีได้นะคนปลูกผมอาจจะต้องอยู่เฉยๆครับคู่ที่อยู่ตรงหน้านั้นคือต้องเป็นคนที่สำเร็จกิจให้ไม่ว่าจะท่าไหนก็แล้วแต่แต่คุณจะห้ามตัวเองตอนที่อารมณ์กำลังขึ้นได้หรือเปล่ามือไม้ท่าทางอะไรจะไม่ไปลูบหัวจับหัวเกี่ยวหัวอะไรแล้วทำให้ผมที่ปลูกมาหลุดไหมตอนถึงจุดสุดยอดออกัสซึมกระตุกแรงกันหรือเปล่าล่ะความดันอะไรตรงนั้นน่ะคือมันก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความควบคุมของเราอีกมีได้แหละนะครับเพียงแต่ว่าขอให้ระวังในระหว่างที่มีกิจกรรมแล้วกันนะครับว่าจะควบคุมตัวเองควบคุมมือไม้ไม่ว่าจะของคู่นอนด้วยหรือตัวเองเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรไปผ่านไปลากไอ้ผมที่เราปลูกมาให้หลุดไปจากบริเวณที่เราเพิ่งปลูกไปเท่านั้นเองครับ และสำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและก็เช่นเคยครับฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปออกมาใหม่ๆก็จะได้ขึ้นเตือนให้ทุกๆคนได้ติดตามกันด้วยนะครับ